ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอชาแนล ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมก็จะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตร10หน่วยล่าง นะครับ เป็นสูตรคัดเน้นๆให้สมาชิกนะครับคัดเน้นๆยังไงนะครับคัดเน้นๆก็หมายความว่า4งวดสุดท้ายเนี่ย นะครับ มาครบ ครับ มาครบ2ตัวล่างเลยนะครับ เลข3ตัวนี้นะฮะมาครบ2ตัวล่างเลย สำหรับ4งวด สุดท้าย นะครับ ผมจะย้อนให้ดู7งวดนะครับมันเข้า7งวดรวดนะสมาชิกนะ ครับผมย้อนให้ดู7งวดรวดนะครับ สำหรับสูตรนี้เดี๋ยวผมแจกสูตรนะครับสมาชิกก็ลองไปย้อนดูนะครับว่ามันเข้ากี่งวด จะได้ตาม ที่ผมนะฮะคิดคำนวณหรือเปล่าจะได้เหมือนผมหรือเปล่าก็ ฝากติดตามสูตรนะฮะเป็นสูตรนะฮะเป็นสูตรคิดคำนวณ ตามสถิติหวยที่ออกมาแล้วนะครับก็ให้สมาชิก พิเคราะห์พิจารณา เข้าตามนี้จริงเดี๋ยวมีสูตรให้รับชมกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับ ช่อง แอดทอน ชาแนล นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านนะฮะจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะฮะคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเอง ถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกนะ อ่ะ <coughs> มาต่อฮะงวด ที่1นะ ย้อนให้ดู7งวดนะงวดที่1สูตรได้1 4 5นะพอดอก4 7นะครับก็สำหรับสูตรหน่วยล่างคัดเน้นๆนี้นะครับมาได้ทุกหลักนะสมาชิกหน้าเลข3ตัว ครับอ่ะ มาที่เลข4นะครับ4ก็มาที่ ครับ10ล่าง4ก็มาที่หลัก10ล่างครับ ถูกเป็นงวดที่1นะครับ งวดที่2ครับ สูตรได้5 8 9นะฮะ3ตัวมา1ถึง2ตัว มันออก9 2 9ก็มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่2ครับงวดที่2 มาคำนวณต่องวดที่3นะ งวดที่3สูตรได้690นะครับผลออก80วันนี้มาที่เลข0ครับที่หลัก หน่วยล่างครับที่หลักหน่วยล่าง ขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้นะครับพี่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนที่คอยเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะ <coughs> สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ เอามาต่อกันงวดที่4นะครับงวดที่4สูตรได้256ครับ ผลออก55ครับก็มาที่เลข5เนี่ยเริ่มจาก ที่ผมติ๊กปากกาแดงไว้นี้นะสมาชิกนะเริ่มตั้งแต่งวดนี้แหละนะ มันก็จะมาครบ ก็จะมาครบทั้ง2ตัวเลย ที่10หน่วยล่าง ครับ ถูก ครับ เอ้ย โทษทีนะสมาชิกนะผมบอก7งวดรวดไม่ใช่ฮะสำหรับสูตรนี้มันเป็นสูตรปี2565ลืมฮะ มันเดินมานี้สูตรนี้เดินมาเกือบ20งวด นะเลข3ตัวเนี่ย นะครับ เกือบ20งวดนะสมาชิกนะ ครับตามที่ผม รันไว้ดู นะครับเดี๋ยวผมจะแจกสูตรแล้วสมาชิกก็ลองย้อนดูก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวเลขมันได้มาจากการคำนวณนะครับ มัน20งวดนี่นะสมาชิกนะมัน20งวด นะครับอันนี้ฮะ มัน20งวด นะตามโปรแกรมรันเลย นะเป็นสูตรของปีที่ผ่านมานะครับแต่ผมย้อนให้ดูแค่7งวดนะครับก็ขอโทษทีพูดผิด 20 งวดนะครับอ่ะ งวด ที่1 2 3 4งวดที่5สูตรได้3กับ ได้3 6 7นะพอออก7 3อ่ะ ครับมันก็เริ่มมา3ตัวเนี้ยมาครบ2ตัวล่างแล้ว นะครับเริ่ม ที่ผมติ๊ก เครื่องหมายถูกไว้เนี่ยนะสมาชิกนะเครื่องหมายดอกจันไว้เนี่ย ครบ ถูก ครับ มาต่อกันงวดที่6นะครับงวดที่6สูตรได้923นะครับผลออก99ก็ ครบ ออกเบิ้ล ก็เลยครบนะสมาชิกนะ99ถูก มาต่อกันนะ งวดที่7นะฮะย้อนได้ดู7งวดนะเป็นสูตรเก่านะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นนะ10หน่วยล่างงวดที่ผ่านมา สูตรได้701นะครับผลออก71ก็มาครบล่าง มาครบล่าง ถูก งวดที่จะถึงนี้นะไปดูสูตรกันนะ สูตรนี้นะค่อนข้างจะบวกกันยากนะสมาชิกนะก็ให้สมาชิกแคปสูตรแล้วก็ลอง ไปย้อนดูจะได้เหมือนที่ผมคำนวณหรือเปล่านะไปดูกันนะ <coughs> นี่มันเข้ามา1ครบนะอันนี้ครบนะ3 4อันนี้ที่เข้ามาครบ4งวดนะฮะผมเขียนที่เข้ามาครบให้ ครับ เนี่ยวิธีทำนะสมาชิกนะ ไล่ดูวิธีบวกวิธีทำไปทีละขั้นตอนนะครับเพราะว่าเลขมันบวกกันเยอะนะครับ อันเนี้ยนะวิธีทำนำหลักหมื่นนะครับบวกกัน3ครั้ง มาบวกหลักร้อย1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10บน5ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยบนอีก2ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้ง มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งมาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรนี้นะครับ ลองบวกกันดูนะสมาชิกนะ8บวก8ลงท้ายเลข6 6บวก8ลงท้ายเลข4นะครับ4บวก9ลงท้ายเลข3 3บวก0ก็ได้3บวก0ก็ได้3บวก0ก็ได้3บวก0นี่ก็ได้3บวก0ก็ได้3นะ3บวก6ลงท้ายเลข9 9บวก6ลงท้ายเลข5 5บวก6นะลงท้ายเลข1 1บวก7ลงท้ายเลข8 8บวก7ลงท้ายเลข5 5บวก5ลงท้ายเลข0 0บวก5ก็ได้5 5บวก5นะครับก็ลงท้ายเลข0นะเป็นตำแหน่งแรกครับ0 0บวกเพิ่มไป3แต้ม 0บวกเพิ่มเป็น3แต้มก็จะได้เลข3 3บวกเพิ่มเป็น1ก็จะได้เลข4อ้าวงวดนี้ได้0 3 4 3ตัวนี้จะมาครบล่างหรือเปล่าแต่มันชนกันต้อง มันชนกัน ที่ชุดสรุปผมนะครับ ชุดสรุปล่างนะก็มีในนี้ทั้ง3ตัวเลยชนกันนะ แต่ชนกันที่2ตัวนะฮะชนกันที่40กับ43นะครับ ก็3ตัวเนี้ยนะครับ จะมาครบงวดที่5หรือเปล่าก็แคปสูตรไว้นะสมาชิกนะ จะครบมาครบงวดที่5หรือเปล่าเลข3ตัวเนี้ยนะแต่ผมจะเน้นจับไปที่เลข4นะสมาชิกนะงวดนี้ล่าง นะครับล่างช่องแอทชแนลนะครับจะเน้นไปที่เลข4หลัก10ล่างนะครับหลักหน่วยล่างก็คือ0กับ3นี่แหละนะ ก็4043อ่ะ2ชุดครับ ถ้าใครชอบก็จัดไปใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ อ่ะ034นะครับงวดนี้ เลข3ตัว จะมาเป็นงวดที่5หรือเปล่ามาครบนะ ก็ฝากพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะ จะมาครบไหม034ฮะ งวดนี้ เลข0 3เลข4อ่ะ ก็พิจารณากันไปตามสูตรนะ สูตรเก่านะปี 2565 แต่ลงจริงให้งวดนี้นะครับพิจารณาเป็นงวดแรกงวดประจำวันที่ 2 5/66 นะครับ ทีนี้เลข3ตัวนี้นะฮะผมเน้นไปที่เลข4นี้นะสมาชิกนะใครชอบเลข4นะฮะมันจะไป ที่ผมลงวิ่งล่างให้ไปแล้วมันจะมีติดที่เลข4อยู่ นะครับ ฉะนั้นงวดนี้ ล่างน่าจะมี4นะครับผมว่าแต่ ชุดสรุปบนผมนะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวผมมาสรุปให้นะครับ3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างเลย นะครับ ผมก็จะวางเลข4ไว้ที่หลัก10ล่างนะฮะ ใครชอบ10หน่วยล่างนะฮะคันเน้นให้นะครับก็ตามนี้เลยนะฮะถูกผิดกลับขอโทษขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ